เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฮันเนสฮันโซซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียประจำประเทศไทยนายฮันเนสฮันโซได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเอสโตเนียประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายดิเอโก อารังโก เปเซสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทยนายดิเอโก อารังโก เปเซสเคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สาธารณรัฐปานามาประจำนครฮัมบวกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมาก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนายอิสมาอิล มัดดัลละสุไลมาน ไมตะซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนประจำประเทศไทยนายอิสมาอิล มัดดะละสุไลมานไมตะได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนประจำมาเลเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนางมารีแกรมูกาซีนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทยนางมารีแกลมูกาซีนได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐรวันดาประจำญี่ปุ่นด้วยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีพลจัตวาอาลัวบีแซงดาวีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐบูรุนดีประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐบูรุนดีประจำประเทศไทยพลจัตวาอาลัวบิแซงดาวีได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐบูรุนดีประจำสาธารณรัฐอินเดียด้วยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนายอูซอซอโซ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยนายอูซอซอโซเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตและอุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำสาธารณรัฐสิงคโปร์มาก่อน
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวานนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวาง ทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการ Thailand Invitation Ice Hockey Championship สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สาม โดยบริษัท The Theater of Dream จำกัด ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมการเล่นกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งในประเทศไทย ส่งเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งหลายรายการอันเป็นที่ประจักษ์แก่ประสบนิกรชาวไทยและทั่วโลก สหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายโล่สัญลักษณ์ทูตกีฬาไอซ์ฮอกกี้หญิงกิตติมศักดิ์พระองค์แรกของสหพันธ์กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีการจัดการแข่งขันนี้ยังช่วยยกระดับกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของเยาวชนในประเทศไทยสู่ระดับนานาชาติ เสริมสร้างความสามัคคี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งต่อตนเองและสังคม เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติต่อไป การแข่งขันแบ่งออกเป็นสี่รุ่นได้แก่รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทหญิง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีประเภทชาย และรุ่นไม่จำกัดอายุประเภทหญิง มีทีมนักกีฬาจากนานาชาติเข้าร่วมการแข่งขัน เช่นไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และไต้หวัน รวม ยี่สิบสี่ ทีมโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคู่ชิงชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีประเภทชาย ระหว่างทีม Thailand Select Blue จากประเทศไทย และทีม Silver Monster จากไต้หวัน ด้วยความสนพระราชฤทัย กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งหรือไอซ์ฮอกกี้เป็นกีฬาประเภททีม มีผู้เข้าแข่งขันข้างละ หก คน แบ่งเป็นผู้รักษาประตู หนึ่ง คนและผู้เล่น ห้า คน เป็นการเล่นตีลูกพักบนพื้นสนามน้ำแข็ง เพื่อให้เข้าประตูของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งตีด้วยไม้ที่มีลักษณะคล้ายไม้ตีกอล์ฟ แต่ด้ามและหน้าไม้ที่ตียาวกว่า เป็นกีฬาที่ต้องใช้ความเร็วและกำลังในการเล่นบนพื้นน้ำแข็งผู้เล่นต้องใช้ความสามารถหลายอย่างประกอบกัน ทั้งความสามารถด้านการสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งต้องอาศัยการทรงตัวบนพื้นสเก็ตน้ำแข็ง ต้องมีความคล่องตัวและความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนที่เพื่อบังคับลูกพัก และที่สำคัญคือระบบการเล่นแบบทีม โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงละ ยี่สิบ นาที ทีมที่ทำประตูได้มากกว่า เมื่อจบการแข่งขันคือผู้ชนะโดยทั้งสองทีมต่างสู้กันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างขับเคี่ยวทำคะแนนกันอย่างเต็มที่ เมื่อจบการแข่งขันทั้ง สาม ช่วง ปรากฏว่าทีม Thailand Select Blue ชนะไปด้วยคะแนน สามสิบเจ็ด ต่อ สิบห้า ในการนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขัน โดยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทหญิงได้แก่ทีม Thailand Women Select รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทชายได้แก่ทีม Thailand Select Blue รุ่นไม่จำกัดอายุประเภทหญิงได้แก่ทีม Thailand Women Select และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีประเภทชายได้แก่ทีม Thailand Select Blue
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ พระพรหมวชิระธีรคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ มรณภาพด้วยภาวะเลือดเป็นกรดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบ ปี พรรษา หกสิบพระพรหมวชิระธีรคุณมีนามเดิมว่าสมคิดบุตรทุมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนประชาบาลประจำหมู่บ้าน จากนั้นได้บรรพชาเมื่อปี สองพันห้าร้อย และอุปสมบทที่วัดหนองขุ่น อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อสอบได้ปริญญาธรรม ห้า ประโยค จึงย้ายไปจำพรรษาที่วัดทองนพคุณ กรุงเทพมหานคร จนสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ได้สนองงานเจ้าอาวาสในการพัฒนาวัดมาโดยลำดับจนได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ เช่น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ และเป็นเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด งานด้านการศึกษาถือว่าเป็นงานที่พระพรหมวชิระธีรคุณมีความถนัด ที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่ต่างๆ เช่น เป็นอาจารย์สอนประจำโรงเรียนพระปริยัติธรรมส่วนกลางของคณะสงฆ์วัดสามพระยา ได้อุทิศแรงกายและสติปัญญาในการทำงาน เพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีนอกจากนี้ได้จัดตั้งทุนสงเคราะห์นักเรียนชื่อ ทุนประถมมัธยมอุดมศึกษาวัดทองนพคุณ โดยได้นำดอกผลมามอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นประจำทุกปี พระพรหมวชิระธีรคุณยังเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการแสดงพระธรรมเทศนา ได้รับการอาราธนาเข้าไปถวายพระธรรมเทศนา เนื่องในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพระราชพิธีสำคัญอยู่เนืองนิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการถวายปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักร ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประเภทส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนา สาขาการศึกษาพระปริยัติธรรม
วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย ห้า ชั่วโมง หลังจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงได้รับการถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติ และเหรียญสดุดีพระกรณียกิจ ด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรม และการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทย จากนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ณ สำนักงานใหญ่ยูเนสโกแล้ว เสด็จไปทอดพระเนตรผลงานศิลปะที่จัดแสดงภายในยูเนสโก อาทิผลงานภาพวิถีชีวิตของชุมชนริมแม่น้ำในประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานแก่ยูเนสโก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นผลงานภาพปักด้วยเส้นไหม จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง Substratum Scratching the Surface Project ประติมากรรมที่แกะสลักเป็นรูปนูนต่ำบนผนัง โดยนายอาเล็กซานดรี ฟาตู หรือวิลส์ ศิลปินชาวโปรตุเกส ซึ่งได้รับคัดเลือกให้สร้างขึ้นเป็นพิเศษ แก่สำนักงานใหญ่ยูเนสโก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความยาวประมาณ สามสิบเอ็ด เมตร และเป็นงานศิลปะชิ้นสำคัญที่โปรตุเกสมอบให้ยูเนสโกตรงกลางเป็นภาพนางเอเลน วิลคินสัน นักการเมืองหญิงชาวอังกฤษ ผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งยูเนสโกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และสถานที่ที่เป็นแหล่งมรดกโลกจำนวน สิบเอ็ด แห่งทั่วโลก อาทิ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาในประเทศไทย ที่ถูกประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลก ชื่อ นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่กลุ่มพีระมิดแห่งกีซาประเทศอียิปต์ และมหาวิหารบราซิเลียประเทศบราซิล Symbolic Globe หรือโลกสัญลักษณ์ เป็นประติมากรรมทรงกลมขนาดใหญ่ ออกแบบโดยนายเอริกไรเซล วิศวกรชาวเดนมาร์ก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือทางสันติภาพ และความหลากหลายของมนุษยชาติ สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สำหรับการประชุมสุดยอดว่าด้วยการพัฒนาสังคมที่โคเปนเฮเกนประกอบจากแท่งอลูมิเนียมกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น Spiral ประติมากรรมเคลื่อนไหวขนาดใหญ่ โดยนายอเล็กซานเดอร์ คอร์เดอร์ ศิลปินชาวอเมริกัน ซึ่งได้รับคัดเลือกโดยคณะกรรมการศิลปกรรมของยูเนสโก เมื่อปี สอง พันห้าร้อย เพื่อประดับสำนักงานใหญ่ยูเนสโกณกรุงปารีส โดยสร้างขึ้นจากเหล็กหนัก สอง ตัน สูงเกือบ สิบ เมตร และเคลื่อนไหวได้ด้วยแรงลมตามธรรมชาติ แสดงถึงเอกลักษณ์ของศิลปินที่เน้นความเคลื่อนไหว รูปทรงเรียบง่าย และใช้สีสันน้อย โดยเฉพาะสีดำ Sparrow ถูกติดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยเอ็ด และจัดแสดงทั้งภายในยูเนสโกและตามนิทรรศการระดับนานาชาติหลายแห่ง จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรห้องประชุมหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องประชุมหลักของยูเนสโก ทั้งนี้ยูเนสโกเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติ ทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมสันติภาพของโลก ด้วยการเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างมนุษยชาติ ผ่านการศึกษา วิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และการสื่อสารระหว่างประเทศ ปัจจุบันมีประเทศสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์สำนักหอสมุดแห่งชาติ ทรงเป็นประธานในงานแสดงดนตรีสดุดีมหาธีรราชนิพนธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมกับมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี และในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปี วันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระราชคุณูปการ และพระคุณูปการที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชน โดยเฉพาะด้านวรรณกรรมและดนตรี พร้อมทั้งระดมทุนสนับสนุนการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ณ สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานแสดงดนตรีสดุดีมหาธีรราชนิพนธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการแสดงดนตรีโดยวงสุนทราภรณ์ ขับร้องโดยศิลปินและนักร้องกิตติมศักดิ์ในบทเพลงจากพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ หก อาทิ เพลงไทยรวมกำลัง เพลงสารรัก เพลงเกียรติศักดิ์ทหารเสือ ตลอดจนบทเพลงของวงสุนทราภรณ์ที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโปรด อาทิเพลงดวงใจ เพลงพรานทะเล และเพลงชีวิตบ้านนาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายในการสร้างเสริมราชอาณาจักรไทยให้ทัดเทียมนานาอารยะ ทรงใช้วรรณกรรมและดนตรีเป็นเครื่องมือทางการสื่อสารมวลชน โน้มน้าวอบรมบ่มเพาะพัฒนาพลเมืองให้มีสุนทรียะทางศิลปะ โดยทรงก่อตั้งโรงเรียนพรานหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้น เพื่อวางรากฐานด้านการดนตรีของชาติ และเป็นปฐมบทแห่งการพัฒนามาเป็นวงดนตรีสุนทราภรณ์